สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ มาแอบดูลูกสาวก่อน <coughs> แป้งล่ำเอ้ยเป็นไงบ้างลูก อืม นะครับ เอฟ ซี นะครับที่สนใจปลาหวานนะครับปลาหวานน้ำพริกกากหมูก็ทักได้นะครับ ที่สนใจน้ำพริกปลาหวานกับแคบหมู นะครับ ก็ทักได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ อี สอง เจ็ด จี อาร์ จี นะครับ นี่ สนใจปลาหวานทักได้นะ เอฟ ซี นะครับ ตาเอตาเอ ไงพ่อเมื่อยจังคิงได้มาจะคำได้นะก็ใจให้ได้กันละอันนึงจะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึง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  กองแกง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 เอ้ยกองแกงเอ้ย กองแกงเอ้ย พ่อเมื่อยจังเลย พ่อเมื่อยจังเลย ยังร่ำเมื่อยไหม ให้พ่อหน่อยดิ นั่งหลังพ่อพ่อนั่งพ่อนกข้างหลังนะ เออข้างหลังนี่สบายเด้ข้างหลังนี่มีโหนกด้วยนะ <laughs> มีโหนกด้วยนะใช่ไหม มีโหนกให้พ่อเล่นด้วย <laughs> มีโหนกด้วยแป้งรามเอ้ย เอาแป้งรามเอ้ย นะครับ <laughs> หยอกกับลูกสาวเล่นนะครับนะ ไม่ค่อยได้มาเล่นกันสักทีหรอกครับนานๆจะได้เล่นกันสักครั้งหนึ่ง <coughs> นะ ไม่ค่อยได้มีเวลามาเล่นจริงๆอ่ะแป้งล่ำไม่ได้ผอมนะครับ เอฟ ซี ตัว ตัวแป้งล่ำอ่ะไม่ได้ผอมนะ จริงๆอ่ะเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่แต่ว่าวัวน่ะเป็นแค่เป็นเพศเพศเพศแม่เพศเมียเนี่ย ท้องเขาจะลงมันจะลงพุงที่ลงพุงที่ท้อง นะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นโหนกๆหน่อยอย่างเงี้ยก็จะเป็นโหนกๆขึ้นเหมือนเหมือนวัวผอมแต่จริงๆไม่ได้ผอมนะ ใช่ไหม นอนได้ด้วยนะแต่ว่าขี่ไม่ได้นะครับนอนอย่างเงี้ยได้ แต่ขี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าแป้งล่ำยังขาไม่แข็งแรง นะครับน้องยังขาเล็กอยู่ขาเขายังยังอ่อนแอ ถ้าเราขึ้นไปกดเขาไม่ได้ ฮะ อืม แป้งล่ำแป้งล่ำแป้งล่ำ พ่อไม่ได้ผ้ามาเช็ดน้ำให้นะเช็ดให้หนูสักทีเลยโอ้เป็นข้าหมดแล้วลูกเดี๋ยวพ่อเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพ่อเช็ดหูให้กันนะ พ่อเช็ดหูให้กัน <laughs> อืม พี่พ่อดูหูได้สะอาดหรือยัง พี่พ่อดูหูก่อนสะอาดหรือยัง อืมอืมอืม อืมอืม พ่อดูหูข้างนี้ดิ หูต้องสะอาดรู้ไหมลูก ถ้าหูหนูสะอาดมันก็จะ มันก็จะสะอาด ถ้าหูหนูไม่สะอาดมันก็จะมีกลิ่นรู้ไหม เนี่ยต้องเช็ดให้หูสะอาดเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นคราบเป็นอะไรเงี้ยไหนพ่อดูซิหูเนี่ย ทำไมมันขี้หวงจังเลยจักรจีเหรอ หืม เช็ดหน้าหน่อยไหม เช็ดหน้าเช็ดหน้าเช็ดหน้า อืม อืม เช็ดหน้าหน่อยเช็ดหน้าหน่อย เช็ดหน้าหน่อยดูเช็ดหน้าหน่อย เอฟ ซี บอกว่าให้เช็ดเบาๆเช็ดแรงๆไม่ได้เดี๋ยวหนูเจ็บ เห็นไหมลูก เช็ดเบาๆ อีพ่อก็ถูเอาถูเอาเลย <laughs> เช็ดเบาๆลูบเบาๆดูหนูเจ็บบางงานเห็นไหมลูกเดี๋ยวพ่อดูตาดิ เดี๋ยวพ่อเช็ดตาให้ก่อน ข้างนี้นะสสบายตัวไหมลูกฮะ สบายตัวแล้ว อืม อ่า ฮะ เสร็จแล้ว นะครับ ก็มาเล่นกับลูกแล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัว ให้กับเขา นะเขาก็จะสะดวกสบาย เดี๋ยวพ่อเช็ดหูให้อีกหน่อยไหม เช็ดหูให้อีกหน่อยนึงไหม เดี๋ยวพ่อดูหูทำไมหูมันเหมือนมันยังไม่สะอาดเลย ข้างนี้เลย แอน ข้างนี้ล่ะแอน <laughs> นี่พอเช็ดให้แล้ว สบายเลย สบายไหมเย็นเลยแบบนี้ เย็นเลยโอ้หูสะอาดจังเลยได้หูสะอาดจังเลยไม่มีคราบเลยสะอาดมากๆนี่ นะครับ <coughs> เป็นยังไง ไม่ได้เจอพ่อนานเลยพ่อไม่ค่อยได้มีเวลามาเล่นกับหนูเลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อก็ต้องไปปล่อยพี่ถุงทองพี่ออมเงินออกมาวิ่งเล่นนะ เย็นๆแล้ว ตอนนี้พ่อเล่นกับหนูก่อน เพราะว่าที่พ่อเล่นกับหนูได้เพราะว่าหนูไม่ได้ออกไปไหนไง ใช่ไหม หนูออกไปไหนไม่ได้เพราะว่าพ่อไม่มีแรงดึงแล้ว พ่อดึงหนูไม่ได้เพราะเวลาหนูเดินหนูวิ่งนี่พ่อแทบแขนหลุดเลย พ่อสู้แรงหนูไม่ได้แล้ว เว้ย โดนกระหม่อม นะครับ เพราะว่าวัวจะให้โดนกระหม่อมของเขาไม่ได้กระหม่อมเนี่ยถ้าเราเราไปเป่าเราไปเป่ากระหม่อมเขาหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นจุดจุดศูนย์กลางจุดไอ้นี่เขาเลยเขาห้าม นะถ้าผมสังเกตนะผมไม่รู้นะผมได้ยินแต่เขาว่าห้ามไปห้ามไปอะไรตรงกระหม่อมวัวเนี่ยนะครับเขาจะถือ นะเพราะบางทีผมไปเป่าไปเลยเขาจะพึบพึบพึบตลอด นะดูนะ นั่นเห็นไหมครับเนี่ยคือมันเหมือนจุดรวมประสาทของวัวเลยเป็นจุดรวมประสาทของเขานะเราจับได้เราลูบได้อะไรเงี้ยแต่ก่อนแป้งร่ำเนี่ยจะลูบอย่างนี้เขาไม่ให้ลูบนะ นะครับ นี่เราลูบเขาไปบ่อยเขาก็เลยเคยชินก็เลยให้เราลูบได้ แต่ถ้าไปเป่าไม่ได้นะครับมัว บางทีเราไปเป่าเขาตีหน้าขึ้นอย่างเงี้ยมันโดนหน้าเราด้วย นะเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวให้แม่มากวาดที่นอนให้ข้างใน นะเดี๋ยวให้แม่มากวาดข้างในให้ใหม่ นะ นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดหู หูนี่แดงจะขึมเลยสะอาดสะอ้านเลย นะครับแล้วก็เช็ดให้ใหม่ นะครับก็เป็น ความอบอุ่นเนาะดูแลลูกๆยามเราว่างๆ ก็ดูแลกันอย่างนี้ไป โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากสวัสดีครับ